สวัสดีครับกับผมร้อยโทศักดิ์ชายชมพูคำจิตอาสา904รหัส 12ก042สังกัดกองพลพัฒนาที่1ครับ
สวัสดีครับกับผมจ่าสิบเอกนิธิพุ่มกันจิตอาสาพระราชทานสังกัดกองพลพัฒนาที่1ครับ สวัสดีครับผู้หมวด
ครับผม ครับผมเจอกันอีกแล้วเรา <laughs> ครับ
สวัสดีครับ เจอกันเช่นเดิมครับกับเราสองคนวันนี้เรามาอยู่ที่
โรงเรียนบ้านเขาถ่าน
บ้านเขาถ่านนะครับ
ตำบลดอนทรายอำเภอปากท่อ
ใช่ครับ
จังหวัดราชบุรีครับ
วันนี้เราก็มาร่วมกันเหมือนเดิมนะครับช่วยเหลือพัฒนาแล้วก็ปรับปรุง
ครับผม ครับ ภูมิทัศน์ของโรงเรียนฝั่งนี้
ภูมิทัศน์ของเรียนให้สวยงาม
ครับ
ครับ วันนี้เรามากันช่วง ก็อากาศไม่ค่อยร้อน
ครับ
น่าจะทำงานกันอย่าง ราบรื่นนะแล้วก่อนที่เราจะเริ่มงานวันนี้ เราได้รับการประสานมาว่าทางโรงเรียนนั้นก็อาจจะขาดแคลนบุคลากรหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้จิตอาสามาช่วย
ครับใช่ครับ ครับผม
ครับเราก็เลยได้เข้ามาร่วมทำงานตัวนี้กันเนาะ
เพราะเดือนนี้ก็เป็นเดือนมหามงคล
ใช่ครับ
เนื่องในวันในห้วงของวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ
ครับ
ของในหลวงรัชกาลที่9เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะดูบรรยากาศโดยทั่วไปเดี๋ยววันนี้เราพบกับ
ครับ
อาจารย์ของโรงเรียน
อาจารย์ของโรงเรียนบ้านเขาถ่านอย่างนี้ครับครับครับผม
ใช่ครับ ครับเดี๋ยว
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
ตัวสักนิดนึงครับให้ผู้ชม
ครับให้อาจารย์แนะนำตัวแล้วก็กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของในการจัดงานครั้งนี้ครับผม
สวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับผมนายสรัญยูผาจันดานะครับเป็นครูโรงเรียนบ้านเขาถ่านนะครับ โรงเรียนของเรานะครับก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับมีนักเรียน 94 คนนะครับ โรงเรียนของเราตั้งอยู่ใน ตำบล ดอนทรายอำเภอปากท่อนะครับจังหวัดราชบุรี สังกัดนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต1นะครับ โรงเรียนของเราเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล1นะครับถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับ โรงเรียนก็ก่อตั้งมานะครับ ประมาณ40กว่าปีแล้วนะครับ
อืมครับผม
แต่ตอนนี้นะครับโรงเรียนของเราเนี่ย ขาดแคลนบุคลากรนักการภารโรงนะครับทำให้ภูมิทัศน์ในการเรียนการสอนนะครับ รอบๆเนี่ยบรรยากาศไม่เอื้อต่อการเรียนรู้ครับพอมองไปนะครับถ้ามันรกนักเรียนก็ไม่อยากเรียนนะครับ
ถูกต้องครับเหมือนเราอยู่บ้านนะเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับเราเชื่อว่าถ้าบรรยากาศดีนะครับ
ไม่ <laughs>
ครับ
การเรียนรู้ก็จะดีตามไปด้วยครับ
ใช่ครับ
ไปด้วยกัน
ใช่ครับผม
ครับ
โรงเรียนของเราตอนนี้ไม่มีท่านผู้อำนวยการนะครับก็จะมีแค่
อืม
รักษาการ
ครับผม
ช่วยกันดูแลนะครับ
ทราบมาว่าไม่มีนักการภารโรงด้วยไหมฮะ
ใช่ครับผม
อ๋อดีนะฮะจะได้ทหารเราได้มาช่วยครับ
ก็เลยแบบมีความยินดีแล้วก็ดีใจมากครับที่
ครับ
พี่ๆทหารทุกนายเนี่ย
ครับ
ให้ความสนใจกับโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ มาช่วยพัฒนาโรงเรียนเรานะครับ
ครับขอบคุณมากครับแล้วคือ
ครับ
ทางจิตอาสาทางทหารจิตอาสาของเราก็ อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่รับชมไลฟ์สดของเราหรือในบริเวณใกล้เคียงนี้ถ้า มีกิจกรรมแบบนี้หรืออะไร
ครับ
ก็สามารถที่จะ คอมเมนต์มาในข้างล่างได้นะครับ
ครับ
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 เดี๋ยวเรา
ไปชมบรรยากาศกันนะฮะ
จะไปดูการทำงานแล้วก็ดูบรรยากาศในโรงเรียนกันนะครับ
เพราะต้องมีอีกหลายจุดแล้วก็เดี๋ยวก็มีตรงรถใช่ไหมฮะในการขนย้ายสิ่งของ
ใช่ ครับผม
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะฮะ
ครับ
ครับ
ครับผมครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมจะไปทางนู้นนะครับ
ครับ
อาจารย์จะไปกับเราไหมครับ หรือจะไปทางนู้น ครับ
ครับผม <coughs> ครับก็บรรยากาศนะอยู่ในภูเขานะฮะปากท่อของเราเนี่ยฮะอำเภอปากท่อ
ครับ ครับ อากาศเย็นนะครับ
ครับ
ถึงแม้จะมีแดดแต่ก็ไม่ร้อนนะวันนี้
ทัศนียภาพ ครับ
เด็กๆก็ดูสดชื่นแจ่มใสนะครับนี่ก็เราเริ่มงานกันมาได้
ครับ สักพักหนึ่งแล้วฮะ
สักพักหนึ่งแล้วครับ ดูจาก ที่น้องๆได้ช่วยกันนะครับ ทั้งตัดหญ้าทั้ง
ตัดหญ้า
ขนย้ายสิ่งของตัดแต่งกิ่งไม้หลายๆอย่างเลยครับ
ของกิ่งไม้ ใช่ครับ
โรงเรียนที่อยู่ใน เป็นเขาล้อมเลยนะครับที่นี่
ใช่ครับก็
เขาทั้ง3ทิศ4ทิศเลยนะครับ
ครับบรรยากาศก็ดีมากนะ
ใช่ครับเป็นถึงจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แต่ก็ ดูมีคุณภาพการศึกษาที่น่าจะดีนะครับน่าจะเอื้อต่อการศึกษานะครับ
ครับ
ไม่ดูจาก <coughs> สิ่งของ เครื่องอำนวยความสะดวกหรืออาคารต่างๆครับ ก็ยังดูดีอยู่นะครับโรงเรียนบ้านเขาถ่านของเราเนี่ยครับ
ยังดีฮะใช่ ครับ
ใครที่รับชมอยู่อยากจะแวะเข้ามาดูมาชมกำลังใจก็เข้ามาได้ครับใช่ครับ
หรือมาช่วยกันนะฮะ
หรือมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมใดๆก็แล้วแต่ได้หมดเลยครับ
ครับ บรรยากาศครับน้องๆเราฮะพลทหารทหารจาก หน่วยในทหารในสังกัดกองพลพัฒนาที่ 1นะฮะ
สองผลพัฒนาถึงของเราครับก็ไปทุกที่นะครับ
ครับผม
ไปช่วย กันพัฒนาวัดบ้านโรงเรียน
ครับ ตรงไหน
หลายๆอย่าง
ขาดแคลนบุคลากร
ครับ
ขาดแคลนทรัพยากรก็แจ้งมาได้ครับเรา
สะกิดเรามาครับคอมเมนต์เรามาได้ครับ
ครับผม
เราจะไปทันที
ครับ
ครับ เมื่อเราพร้อม ทางสถานที่พร้อมเราพร้อมอยู่เสมออยู่แล้วนะครับ จิตอาสาของเราครับ
ครับ ทุกกิจกรรมนะฮะแจ้งมาได้นะครับใน
ครับ
คอมเมนต์
ครับไม่ว่าจะ
เพจ โรงเรียนจิตอาสาครับ
นอกจาก พัฒนาแล้วยังช่วยเหลือพวกอุทกภัยอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ
ใช่ครับ
น้ำท่วมไฟไหม้
ได้นะครับ
ลมพายุอะไรนี้ได้หมดเลยนะครับ
ครับผม
เรายินดีที่จะเข้าไปช่วยทุกท่านเลยครับ
ครับ
นี่ก็น้องๆก็ตัดหญ้าอาจจะมีเสียงรบกวนสักเล็กน้อยนะ
ครับ ครับ
เพราะน้องๆก็ได้ทำงานกัน
นี่เรา ใช่มาทำจริงครับทำด้วยใจครับมานี้ครับ
ใช่ครับ และหลังจากดูบริเวณสนามหญ้าแล้วตอนต่อไปนี้นะครับ เราก็จะเข้าไปดูเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ทางโรงเรียนต้องการที่จะให้เรามาช่วยเคลียร์พื้นที่บริเวณ
ถ้า เรือลงรถ
โรงจอดรถครับเพื่อ
เราจะรถนะฮะ
ต้องการจะใช้อาคาร โรงนี้เป็นที่ ใช้สำหรับจัดทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมหรือว่าอาจจะจัดเรียงสิ่งของเพื่อให้เรียบร้อย
ใช่ครับ
ครับ เพราะเนื่องจากโรงเรียนเป็นโรงเรียนขนาดเล็กแล้วก็มีแต่เป็นเด็กเล็กนะครับ
ใช่ครับ
และคุณครูก็มีแต่ผู้หญิงเนาะ
ผู้หญิงแต่ส่วนมากครับ
ใช่ครับ
จะทำให้แบบมีข้อจำกัด
ใช่มี
ในการเกี่ยวกับกิจการใช้กำลังในการพัฒนา
ครับ
ปรับปรุงต่างๆนะฮะต้องใช้กำลังก็
ครับ ก็เป็นขีดจำกัดของทางโรงเรียน
ครับผม
ซึ่งถ้ามีลักษณะนี้เรายินดีนะครับ ที่จะ
ใช่ครับ
เข้าไปช่วยกันนี่นะครับ เป็นอาคารที่ อ๋ออันนี้เขาก็จะทำเป็นโรง ธนาคารขยะปุ๋ยชีวภาพอะไรนี้เราก็จะเคลีย
ปุ๋ยชีวภาพ ครับเคลียร์
ร์สิ่งของให้เขา
ครับ
ทางนู้นก็จะมีนักเรียนก็ร่วมช่วยกันอยู่นะครับ
ครับทั้ง
ทั้งนักเรียนคุณครูแล้วก็ทหารจิตอาสาของเราครับ
เรียนครู ครับ อืม
เดี๋ยว เราพูดคุยกับ คุณครูอีกสักท่านหนึ่งไหมครับ
ใช่อ่ะเดี๋ยวจะสอบถาม ความรู้สึกว่าวันนี้กิจกรรมนี้เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ครับ
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับน้องๆครับ เดี๋ยวขออนุญาตรบกวนเวลาคุณครูสักเล็กน้อย
อ่าฮะ
เพื่อกล่าวอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านสัก เล็กน้อยครับ แนะนำตัวสักนิดนึงวัตถุประสงค์แล้วก็ความรู้สึกครับ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อคุณครูแคนนะคะ อยู่โรงเรียนบ้านเขาถ่านค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่พวกพี่ๆทหารกองพลพัฒนาที่1นะคะ
ครับ
ได้นำจิตอาสามาร่วมปรับภูมิทัศน์ให้กับโรงเรียนของเราค่ะ ทางโรงเรียนรู้สึกดีใจมากๆค่ะ
ครับผมครับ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 ขอบคุณมากครับคุณครูครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณครูครับขอบคุณมากครับ
อ่า ครับ
ครับนี่เด็กๆน้องๆก็มาช่วยกันนะครับคุณครูก็มาช่วยด้วยวันนี้
ครับครู ทั้งครูอาจารย์เราครับทั้งนักเรียนอ่ะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นักเรียนสักหนึ่งท่านสักหนึ่งคนนะฮะน้องฮะ เดี๋ยว
อ๋อน้องกิ่งการของเรานี่เอง
อืม อ่ะ
น้องมาทางนี้ครับลูก เดี๋ยวน้อง
ขอสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกนะว่าวันนี้พี่ทหารมาช่วย กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนี่ยน้องน้องกิ่งการนะฮะมีความรู้สึกยังไงบ้างครับผมครับ
รับไม้ด้วยลูก
อ่ะกลับมาแล้วฮะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ พวกพี่ๆทหารมาช่วยกัน ทำโรงเรียนพวกหนูให้สะอาดค่ะ
อืม
แล้วเราชอบไหมครับที่โรงเรียนสะอาดแบบนี้
ชอบค่ะ
เมื่อเราทำสะอาดแล้วเราก็ต้องรักษาความสะอาดต่อไปใช่ไหมลูก
ค่ะ
ครับ แล้ว วันนี้นอกจากหนูทราบไหมว่าอาคารเนี้ย เราจะใช้ทำอะไร
ไม่ทราบค่ะ
อ๋อเดี๋ยวคุณครูก็คงจะมีแผนที่จะใช้อาคารนี้นะเพราะเราจะช่วยกันเก็บให้มันสะอาดเนาะ
<laughs> อ่าใช่ฮะ ให้ มันมีความสะอาดเรียบร้อยไว้ก่อนอ่ะ
ใช่น้องๆจะได้มีสถานที่หรือว่าอาคารไว้ทำอะไรอีก
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณน้องกิ่งการมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ครับก็ผ่านไป สำหรับความรู้สึกของไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือว่านักเรียนนะครับของโรงเรียนเขาถ่าน
ครับ วันนี้ก็ได้มาช่วยกันนะฮะ ทุกฝ่ายเลยฮะ เราครับผมครับ อ่ะ
ครับเดี๋ยวเดินดูบรรยากาศ
ทำไปกาศไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
ครับ โอ้ ของจากที่เราเห็น ไม่ใช่น้อยนะครับ เยอะนะครับของที่
ครับ
เหมือน ต้องเอามารวมๆไว้
ใช่
แล้วก็เคลียร์ทิ้งไปครับ
เพราะด้วยเรื่องด้วยสถานที่นะฮะของโรงเรียนเนี่ย
ใช่ครับ นี่ครับจะเห็นเด็กๆเด็กก็มาช่วยกับพวกเราเนาะ
ค่อนข้างจำกัดครับ <laughs>
เชิญเลยลูก
อ่า
เด็กๆที่นี่น่ารักครับ
ครับป.1 ถึงป.6 นะ
ใช่ครับป
โรงเรียนนี้ฮะ
.1 ถึงป .6 น่ารัก
ครับ
เดี๋ยว เราจะถามน้องๆเราไหม
เอาสักคนหนึ่งเนาะความรู้สึกยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆวันนี้
<laughs>
มา เป็นยังไงบ้างวันนี้แนะนำตัวหน่อย
อ่ะ
สวัสดีครับ ผม
เอาเลย
สิบเอกอนุรักษ์จันทิพย์ครับ
อ่า
ก็มีความภูมิใจครับที่ได้ช่วยครับ ดีใจครับที่ได้ช่วยน้องๆครับ
ครับ
เรามาด้วยความเต็มใจนะ
ครับใช่ครับเต็มใจเต็มใจมาครับ
อืม
จะมีรอยยิ้มในใบหน้าทุกคนเลยนะได้ทำความดีแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ได้ช่วยเหลือ ก็คือเด็กก็คือกำลังของชาติในต่อ
อืม
ครับ
ไปนะสถานที่ก็มีความสำคัญแล้วการเรียนก็เอื้อกันไปด้วย
ครับผม ครับ
วันนี้ก็ยินดีน้องได้ช่วย
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
วันนี้ก็ได้ชมบรรยากาศพอสมควรนะครับ
ครับ
ก็ โครงการจิตอาสานะฮะก็ด้วยพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับ
ครับ
ที่ได้พระราชทานโครงการจิตอาสานี้มาครับเพื่อให้ พวกเราพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าทุกอาชีพครับได้ร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์สาธารณกุศล
ครับมีความ ครับแล้วก็ มีความสามัคคีไปในตัวนะครับ
ครับผม
และสุดท้ายครับก็เหมือนเช่นเคยนะครับอย่าลืมให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กด
ครับ ใช่
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วอย่าลืมรับชมการไลฟ์สด
ครับ
ของจิตอาสาของเราในครั้งหน้าว่าเราจะพาทุกท่านไปที่ไหนไปอย่างไรครับ
ไหนยังไงติดตามแล้วก็มีปัญหาใดๆที่จะให้จิตอาสา เข้าไปช่วยเหลือก็แจ้งเข้ามานะฮะในเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานในคอมเมนต์
ครับ หรือคอมเมนต์มาตอนนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ครับเราอ่านทุกคอมเมนต์ครับ
ครับ ครับผม
ครับวันนี้เราสองคนก็ต้อง
ก็เดี๋ยวก็ไปช่วยเดี๋ยวลาไปก่อนเดี๋ยวก็จะไปช่วยกิจกรรมกับน้องๆนักเรียนแล้วก็ทหารแล้วก็คณะครูเราที่กำลังช่วยกันอยู่ขณะนี้ครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับเดี๋ยววันนี้เราก็ต้องขอลาเดี๋ยวเราขออนุญาตไปทำงานต่อนะครับ
ไปก่อน ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ